พี่น้องป้องปายสาวเดือนสิออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คุณนะมาเบิ่งแมวน้อย พี่น้องแมวน้อยมาเล่นนำลูกสาว สวัสดีค่ะก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะก่อน กล้องอยู่นี้ค่ะ ดีค่ะ แมวน้อย พี่น้องแมวน้อย เอออย่าจับลูกอย่าจับอย่าจับอย่าจับนุ้ยจะแพ้อย่าจับ แมวน้อยนะคะ <laughs> แมวน้อย บรรยากาศภายในรอบบ้านทุกคนเออหลังบ้านพี่น้องโอ้บรรยากาศดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายเป็นตาคักแท้ๆบรรยากาศพูนะโอ้วิววิววิวนะคะ ทุกคนค่ะ วิวหลังบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ไปขึ้นรถลูกเอ้ยขึ้นรถขึ้นลาพี่น้องปองปายสาวเดือนสิได้ไปข้างนอกก่อนเด้อพี่น้อง ไปเล่นข้างนอกก่อนมื้อนี้เฮาจักหน่อยก่อนบรรยากาศก็คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลยต้นไม้ใบหญ้าของเฮาก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะเว้าบ่ม่วนเลยลูกเอ้ยเออขยับไปเว้าม่วนๆล่ะบ่าเอ้าลืมอันแม่สิไปเอากางเกง
อย่าเหยียบมาหลายนะหนู
เอากางเกงไว้ให้นุ้ยน้อยก่อนพี่น้องกางเกงไปสแตนบายไว้ให้เพื่อนก่อน ไปข้างนอกเนาะฝรั่งน้อยพี่น้องฝรั่งน้อยแมวน้อยไปแล้วไปแล้วอุ้ยมุมนี้พี่น้องสุดยอดพี่น้องเอ้ยมุมนี้สวยงามอลังช้างพี่น้องเอ้ยวิวเฮาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ